สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้เรามีขวานในตำนานของหลวงปู่เจี๊ยะกับหลวงพ่อเดิมมาให้ทุกท่านได้รับชมอีกนะคะ วันนี้ สิ่งที่แปลกใหม่ที่เด็กรุ่นหลังไม่เคยได้เจอได้เห็นนะคะ น้ำจะ เอาหลวงปู่เจี๊ยะ มาให้ทุกท่านได้รับชมก่อนนะคะ ค่ะ ด้ามรวมฝักนี้แปดนิ้วนะคะทุกท่าน เฉพาะใบ ไม่ถึงสี่ ค่ะความ ค่ะอันนี้สองนิ้วสองนิ้วกว่าๆนิดนึงนะคะทุกท่าน หลวงปู่เจี๊ยะท่านเป็น หลวงปู่ที่ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะปราบพวกผีปีศาจหรือว่าสมัยก่อนนะคะ ที่เขาทำออกมาอย่างนี้คือ อ่ามี บรรพบุรุษปู่ย่าตาทวดเรานะคะปู่ย่าตายายเราเดินป่า แล้วส่วนมากก็จะรู้จักกันมีดกับขวาน ค่ะ แล้วเอา เป็นพานนะคะขึ้นป่าขึ้นเขาเอาไปให้หลวงปู่เจี๊ยะท่านปลุกเสก นี่ค่ะเจิมกระตุดไว้อย่างนี้ด้วยนะคะทุกท่าน นี่ค่ะ มีเงินมีทองมีนาคนะคะทุกท่านความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังไม่แพ้หลวงปู่เดิมเลยนะคะ ค่ะด้ามก็สวยค่ะจับ ถนัดค่ะ ผ่านการใช้งานมาแล้ว อายุประมาณแปดสิบหรือเก้าสิบปีขึ้นไปนะคะทุกท่าน ของแปลกใหม่ทุกท่านเด็กรุ่นหลังรุ่นเราอาจจะไม่เคยเจอเคยเห็นนะคะ เอามาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะคะ มวลสาร ผ่านการปลุกเสกมาแล้วนะคะทุกท่าน ท่านอธิษฐานจิตแล้วก็ปลุกเสก ให้สำหรับพรานป่าคนที่เดินป่าเดินเขา ค่ะ เพราะว่าปกปักรักษา ไปไหนมาไหนกันพวกผีปีศาจหรือว่ากัน สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ว่า เราขึ้นเขานะคะวิญญาณหรือว่า พวกช้างพวกผีพวกอะไรนะคะ สมัยก่อนนะคะเขาก็มีคาถามีมนต์แล้วก็มีขวานอธิษฐานจิตของหลวงปู่เจี๊ยะไปด้วยนะคะ ปู่ย่าตาทวดเรา มีตำนานมานะคะขวานเล่มนี้ ท่านสักยันต์นะคะ สวยมากนะคะทุกท่าน ราคาไม่สูงเลยค่ะทุกท่าน ถ้าท่านใดจะบูชาไปไว้ที่ร้านหรือว่าที่บ้านค่ะ ติดรถติดบ้านเอาไว้นะคะ กันลมพัดลมเพ กันพวกผีปีศาจวิญญาณร้ายหรือว่า เราไปขายของค่ะทุกท่าน เอาไปได้เลย อธิษฐานจิตแล้วก็เอาไปปกปักรักษา ค่ะ นี่ค่ะหลวงปู่เจี๊ยะท่านศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากนะคะ พุทธคุณไม่แพ้หลวงปู่เดิมเลย ค่ะ เรามาชมหลวงพ่อเดิมนะคะ นี่ค่ะหลวงพ่อเดิม ด้ามรวมฝัก สิบสองนิ้ว ค่ะอันนี้ก็เป็นขวานหลวงพ่อเดิมนะคะทุกท่าน ค่ะ ความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังไม่แพ้กันเลยค่ะ ท่านมาสายเดียวกันนะคะทุกท่าน ค่ะ นี่ค่ะพญานาคนะคะทุกท่าน ท่านเจิมพญานาค นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังไล่พวกผีปีศาจเช่นกันค่ะสมัยก่อนเราปู่ย่าตายายแล้วนะคะ ป่าก็ยังมีป่ามีเขาค่ะ ทุกท่านก็จะ พกอธิษฐานจิตแล้วก็พกติดตัวไปไหนมาไหนนะคะทุกท่าน ค่ะ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากทางนี้ก็จะเป็นพญานาคนะคะ ค่ะ สวยมากเลยค่ะ ราคาไม่สูงเลยถ้าใครจะบูชา ค่ะ เอาไปไว้ติดบ้าน ค่ะที่ร้านนะคะ สวยงามมากค่ะจะได้ทำมาหากินขึ้นเจริญรุ่งเรืองนะคะทุกท่าน เป็นขวานที่ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังแล้วมีพุทธคุณ ให้ดูนะคะ เป็นลายเกล็ดมัง พญานาคนะคะ เกล็ดพญานาคสวยงามมาก ค่ะเจิมค่ะ ท่านใดมีใจรักหรือว่ามองหา พุทธคุณอยู่นะคะ ก็ทักทายโทรมาหาน้ำได้นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สาม ห้า สาม สาม ห้า หก เก้า สอง แปด นะคะทุกท่าน สุดท้ายนี้น้ำก็ขอฝากช่องด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำด้วยนะคะเพื่อไม่ได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยค่ะทุกท่าน เจอกันคลิปหน้านะคะ น้ำขอสวัสดีค่ะ